สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางยูทูบทุกคนนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งที่เราว่าไอ้ต่อเติมบ้านนะครับ ว่ามันไปถึงไหนกันแล้วนะครับ ฮอดสเต็ปไส ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่นะครับ ทางนอก เฮ็ดทางนอกแล้ว เหลือทางนอกอีก รวมๆ แล้วก็ 70 เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสิโทรบอกพ่อใหญ่เด้อพ่อ สิเอาให้ลาวสั่งปูนกับอันนี้ให้
10 สอบเด้อ
ปูน 10 สอบ
เออ มันเป็นปูนยังครับ
ปูน 10 สอบกับหินเนาะ
เออ
นี่นะครับ แล้วจุดนี้นะครับที่ต่อเติมอัน แต่ก่อนหน้านี้ถ้าผู้ใดที่เห็นคลิปสิรู้ว่าฝั่งนี้มันเป็นแบบใดนะครับ เป็นหยังแล้วคือต้องเฮ็ดใหม่ คือต้องต่อเติมใหม่นะครับ เพื่อปรับให้มันดีขึ้นนะครับ ปรับ เชื่อเลยว่าทุกคนแหละนะครับ ทุกคนเลยนะครับ คือต้องการความเป็นอยู่ที่มันดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ ในเมื่อเฮามีกำลังนะครับ มีกำลังที่สิปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยให้มันดีขึ้น โดยเฉพาะบ้านยาย บ้านที่เจ้าของอยู่นะครับ บ้านพ่อบ้านแม่เนี่ย คือต้องปรับปรุงนะครับ อันนี้คือสิแล้วแล้วนะครับ เอ้า กระป๋อมแล้วนี่ กระป๋อมเข้ามาทางใน เหลือแค่ต่อไฟ เดี๋ยวมานับว่าสิต้องใส่ตัวปลั๊ก ตัวปลั๊กสิไว้จุดนี้ หนึ่ง หนึ่ง ปลั๊กห้องน้ำ ไฟห้องน้ำ หนึ่ง สอง สอง สาม สี่โต สายไฟ สายไฟเป็นตัวนี้ สายไฟตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ มันไม่แยกสายน้อยสายใหญ่สายไฟ
เออ สายน้อยมันลงมาใส่ปลั๊กมันเด้อ สายใหญ่เขาก็เป็น มันสิเป็น เขาเอิ้นสายเนียนแม่นบ่
เออ
สายเนียน ไล่ออกมาแล้วก็ยังมาเอา ยังลงเขาปลั๊กใส่ เขาจังวัด จังมาวัดจากปลั๊กไปหาสายไฟตัวนั้น ซะก่อน ซุมสายน้อยที่นี่
เออ โอ้ ย่านซื้อมาบ่ถืก
โอ้ย ต้องไปซื้อให้ไปเรียนวัดซะก่อน เสียปลั๊กใส่มันสิวัดถืก มันเฮาก็บ่
เออ สิไปซื้อ
เออ
ซุมปลั๊กซุมหยังมาก่อน
หาแต่ปลั๊กแต่หยังมา
หาแต่ปลั๊กเนาะ
เออ
ปลั๊กกับหลอดไฟ หลอดไฟข้างในก็จะส่ำนี้แหละนี่ ไฟในข้างในใส่จักสองหลอด สามหลอด
มานำ
สี่หลอดก็ห้องน้ำ
คือหยังก่อ เออ ท่อมันมีแล้วนี่ นี่ท่อแล่นสายไฟ
บ่พอดอก แต่ว่าจั่งไปซื้ออยู่บ้านเฮาก็ได้ อยู่บ้านหนองแวงสิบ่มีอยู่ติ
ฮะ มีอยู่ดอก
เออ ว่ามันใส่รถใส่หยังมาบ่ได้นะ
อันไปตลาดนี่อย่าลืมซื้อบูทเด้อ สองตัว
บูท
เออ มันใส่ประตู บูท มันจะเป็นบูทเพื่อประตูเล็กนั่น
บานพับมันบ่ เออ
ใส่บูทเด้อ มันพับเด้อ
เป็นแบบใดพ่อ
มันเป็นบูท มันสิเป็น เอ้ย โอ้ย มันใหญ่เลย มันเป็นคือขวดจังซี่ แต่ว่ามันน้อยๆ มันจะมีเอารุ่นน้อย บัดนี้มันจะเผยออกจังซี่ได้ มันจะเป็นสลัก ตัวหนึ่ง ตัวใต้นี่เป็นสลัก ตัวเทิงนี่เป็นสูบลงจังซี่ มันก็มาตีใส่ตัวนี้ เวลาพับมันก็ไปจังซี่ เป็นบูท เขาคงจักกี่ดอกกันไปตลาดวะ
ใส่อันบานพับบ่ได้บ่
มันแม่งก็มี
โอ้ เออ เออ
มันแม่งก็ได้
บ่ยากซั่น บ่ยาก
เออ เออ
เอาบ่แม่ง
พอแล้ว แม่งก็มี
นี่ครับ
แม่งก็มี ต้องเอาตัวน้อย ตัวใหญ่มัน
นี่ทั้งนอกทั้งหมดเลย ทีละต่อ นี่ จุดนี้ไปนี่ ไปครัวนะครับ ตัวนี้คือครัวเก่า ที่ต่อเฮ็ดใหม่ ที่เฮ็ดออกมาใหม่แถวนี้ก็คือเอาออกให้มันโล่งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันบ่เป็นตาอยู่ มัน อย่างที่เห็นนะครับ ตั้งแต่ที่แรก นี่เห็นปะ นี่ อย่างที่เห็นอย่างที่บอกแล้วครับ เงินส่วนหนึ่งนะครับ ที่เก็บมานะครับ คือเงินมาลัยที่เก็บมา เก็บมาทั้งเบิดเลยนะครับ ไอ้ที่แกะเมื่อกี้ก็บ่ได้ไปใส่เด้ นี่ มาต้องจ่ายนี่ ค่าช่าง ไม่หนำซ้ำยังสิบ่พออีกนะครับ เพราะว่าเทิงจ่ายงวดรถ เทิงจ่ายประกันรถนะครับ งวดรถประกันรถก็เบิดไปแล้วครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เกินครึ่งไปแล้วนะครับ บัดนี้ต้องมาพ้อเห็นบ่ ที่นี่ให้ช่างคือ ก็สิเบิดหลายไปหลายคือ ให้ช่างพ่อนี่มาแก้ช่างชุดเก่า เพราะว่าเพิ่นเทบ่เต็ม ต้องมาเทปูนใหม่อีกนะครับ ทางนอกไว้แต่เฮ็ดหม่องนั่งเล่น หามีแขกไปไทมาก็คือได้มานั่งอยู่นี่นะครับ เพราะนั้นคือตรงนี้คือ ต้องแก้ไปอีกนะครับ จอดรถไว้แป๊บเดียว นี่ล่ะ มีหลายคอมเมนต์เข้ามานะครับ คอมเมนต์คลิปที่แกะมาลัยนะครับ คลิปที่แกะมาลัย มีหลายคอมเมนต์ หลายคอมเมนต์บวก คอมเมนต์ลบ มันมีอยู่แล้วนะครับ เรารู้เลยว่าเนี่ย มันสิมีอยู่แล้ว บ่ว่าคอมเมนต์ที่บวกนี่มีอยู่แล้ว คอมเมนต์ที่ลบมีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเฮารู้ว่าช่วงนี้ช่วงหยัง แต่ว่าที่แกะมาลัยนะครับ แล้วเคยบอกแล้วว่าเราสะสมมาลัยไว้นะครับ เพราะว่าปิดวงแล้วสิมาแกะให้เบิ่งเด้อ แต่ที่นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เราต่อเติมบ้าน แล้วส่วนหนึ่งที่เก็บไว้มันบ่พอ จำเป็นต้องแกะนะครับ มาใส่นะครับ แกะมาใส่แล้วก็จำเป็นต้องมาแกะ แล้วก็คือว่าสินับให้เบิ่งแล้ว ช่วงปิดวงก็คือต้อง ก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดคลิปให้เบิ่งแล้วก็บางคอมเมนต์แรงๆ หลายคอมเมนต์เลยนะครับ ที่มันแรงเกินไปแล้ว เราไม่ค่อยอยากจะรับนะครับ เราไม่ค่อยรับนะครับ หลายคอมเมนต์เลยนะครับ ที่มันแฮงมาแล้วเรารับบ่ได้นะ แล้วก็ลบออกนะครับ อย่างเช่นคอมเมนต์ที่ขอทานนะครับ ที่พิมพ์มาว่าขอทานมา ก็บ่เท่าใด เพราะว่าเราชินแล้วกับคำพวกนี้ แต่ว่าเราก็มาปักหมุดไว้ให้เบิ่งกันนะครับ ว่ามันประมาณนี้ ให้แสดงความคิดเห็นกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อยากให้รู้ว่าส่วนที่มันได้มามันก็มีใช้จ่ายนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮาเอามา เอาเงินเฮาไปร้องไปรำมา น้ำใจพี่น้องเอามา เฮาบ่ได้ไปใช้ในทางที่แบบว่า เสวยสุขเฮาแต่เพียงผู้เดียวนะครับ หลายคนกะคอมเมนต์ เนี่ย มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่บอกว่า เนี่ย กูขอประณามการกระทำของมึง สังคมเขาเดือดร้อน มึงยังมานับเงินโชว์ มานับเงินโชว์แบบว่าอวดโชว์ ก็บอกแล้วว่าบ่ได้อวด คือสิ่งพวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่เก็บไว้นะครับ สิ่งที่เก็บหอมรอมริบไว้ว่าปิดวงเนี่ย คือสิมาใช้ในยามจำเป็น สิมาใช้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่เฮาหามาได้นะครับ หรือต้องการให้เป็นแบบใดครับ หรือเราอยากรู้ว่าคนที่คอมเมนต์นี่ ต้องการให้เฮาเป็นแบบใด ในวิกฤตแบบนี้คือต้องการให้เราอยู่ลำบากแล้วก็ไปโอดโอยอย่างนี้เหรอนะครับ แล้วจะบอกว่าไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา ไม่ได้รับสิทธิ์ผ่อนปรนงวดรถ อิหยังก็ต่าง เราบ่ได้รับสิทธิ์นะครับ เราไม่ได้รับสิทธิ์ เพราะนั่นคือส่วนที่เราเก็บไว้คือต้องดีใจกับเราว่าเรายังมีเงินเก็บไว้ล่ะ ยังได้มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็ซอยให้พยุงชีวิตเจ้าของให้มันได้ไป จนว่าปิดวงนะครับ เนี่ยอาจจะได้ทำการแสดงปิดวง หรือไม่ได้ทำการแสดง ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้บ่ได้เฮ็ดการแสดง คือยาวไปอีกจนหลังเข้าพรรษานะครับ แล้วก็ช่วงเปิดวงก็คือกันยานะครับ ต้องพยุงเจ้าของไปถึงขณะนั้นนะครับ เพราะนั้นเวลาคอมเมนต์น่ะ ให้คิดอย่าเอาสนุกตัวเองมากเกินไปนะครับ อย่าคอมเมนต์แต่ม่วนเจ้าของ อย่าคอมเมนต์แต่แบบว่าเอาสะใจนะครับ แล้วก็บ่รู้ดอกว่าคนที่คอมเมนต์นี่คือต้องการอิหยัง ที่บางทีมาแรงเนี่ย คุณว่าคนอื่นน่ะไม่ช่วยเหลือสังคม แล้วคุณน่ะช่วยเหลือประมาณไหนนะครับ แล้วคุณรู้ได้จั่งใดว่า ศิลปินหมอลำเนี่ยเขาบ่ช่วยเหลือสังคมนะครับ คุณอย่าไปรู้ในจุดของเขา เขาอาจจะไม่ได้ออกสื่อออกเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นอย่าไปรู้ดีกว่าเขา อย่าไปตัดสินเขาเพียงแค่ว่าคุณเห็นเว็บเดียวของเขานะครับ คุณต้องไปสัมผัสตัวเขาจริงๆ ว่าเขาอยู่จั่งใด เขาเป็นจั่งใด เขาเฮ็ดอิหยังจั่งใดแน่นะครับ ทุกวันนี้นะครับ อย่างที่บอกแหละนะครับ ทุกวันนี้บ่แม่นว่าเฮามาอวด เฮามาโอ้ มีผู้เดียวแล้ว โดยที่สังคมมันแย่ มันไม่ใช่นะครับ ทุกวันนี้ทุกคนต่างคนต่างก็ปากกัดตีนถีบนะครับ ที่ละมานับให้เบิ่ง ที่มานับเงินให้เบิ่งโน่นนี่นั่นก็คือ มันคือคอนเทนต์ที่เอามาให้ดูนะครับ พอพี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ ในการลงคลิปใน YouTube นะครับ ก็คือเป็นรายได้ส่วนหนึ่ง เฮาถึงสิอยู่ได้นะครับ เฮาก็สิอยู่ได้ อยู่ได้ต่อ อยู่ได้ในช่วงปิดวงหรือช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีศิลปินหมอลำหลายๆ วงนะครับ หลายๆ คนนะครับ ของสาวน้อยหรือว่าของวงใดนะครับ เพิ่นก็ออกมาขายของ นั่นคือสิ่งที่เขาทำเป็นอาชีพของเขานะครับ ทำคลิป ทำคอนเทนต์ ทำอะไรออกมาก็แล้วแต่ มันเป็นรายได้ของเพิ่นนะครับ อย่าไปตัดสินเพิ่น อย่าไปตัดสินเขาแค่เพียงแวบเดียวที่เจ้าของเห็นน่ะนะ บ่อยากจะตัดสิน เนี่ยเห็นไหมเนี่ย อย่างนี้เนี่ยก็ต้องไปซื้อ ตอนนี้เราต้อง ไปซื้อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามานะครับ เข้ามาใส่นะครับ เพราะว่ายังบ่ทันได้แล้วนะครับ ต้อง มันจะเก็บไว้ก็จักสิพอนะครับ เห็นไหม ต้องมาซื้อปูน ซื้ออิฐ ซื้อหิน เพราะว่าเราได้ทำแล้ว คือเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดถิ่มไว้บ่ได้ พอได้เฮ็ดแล้วมันต้องเฮ็ดให้มันแล้วนะครับ เฮาเฮ็ดถิ่มไว้บ่ได้นะครับ เพราะนั้นอยากให้เข้าใจนะครับ ว่ามันประมาณนี้ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ที่เฮาหามานะครับ บางคนมาคอมเมนต์นะ อิหยัง เงินพระเอกหมอลำมานับเงินอยู่ดีกินดี มันมีคอมเมนต์นะอยู่ในนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าละลบออกหรือยังคอมเมนต์ อันนี้ตลกมากเลย อันนี้ไม่รู้จะเขาต้องการอะไร อันแม่ยก ว่าแม่ยก หาเช้ากินค่ำ ผัวตากแดดนะ หาเช้ากิน อีประมาณนี้แหละนะครับ ว่าเอาเงินมาให้หมอลำนะครับ เราอยู่ทุกข์กินยาก มันไม่มีหรอกอย่างนั้นน่ะนะครับ คนที่มีเขาก็ให้กำลังทรัพย์ตามคนที่มี และสิบอกเลยว่า มาลัยทั้งหมดที่มีอยู่ที่นับนะครับ คนที่ให้แล้วนั่นคือ แล้วก็ยังคุยกับแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งอยู่ต่างประเทศ ทั้งอยู่ในประเทศ ก็คือคุยกันปกติ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันปกตินะครับ อย่ามาบอกว่า อย่ามาตีรวมว่า คุณมานับเงินที่เขาให้มาน่ะ คุณเคยไปถามสารทุกข์สุขดิบเขาบ่ เขาอยู่กินจั่งใด เขาเป็นจั่งใด ตอนนี้เขาลำบากแค่ไหน คุณไปรู้ได้ไงว่าเขาลำบาก เขาคุยกับเราทุกวันเนี่ยนะครับ ถ้าจะบอกว่าวิกฤตทุกมื้อเนี่ย มันก็วิกฤตกันทั้งหมดนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปตีรวม อย่าไปตีรวม อย่าไปตีรวม เราคือ คิดของเราอยู่แล้วนะครับ ว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่มอบให้นะครับ ยังไงก็ปิดวงนะครับ ปิดวงเจอกันอีกนะครับ ก็คือวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ยังไงน่าจะได้ปิดวงแน่นอนนะครับ พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ